ก๊อต อิทธิพัทธ์เผยภาพรถหรูคันโปรดถูกชนท้าย แฟนๆแอบโฟกัสเลขทะเบียน ก๊อต อิทธิพัทธ์รถถูกชนท้ายกันชนยุบ เจ้าตัวเผยภาพให้เห็นแบบเซ็งๆงานนี้แฟนคลับแอบโฟกัสเลขทะเบียนแบบเต็มๆพระเอกสุดหล่อก๊อต อิทธิพัทธ์หวานใจของริชชี่อรเนตรที่ตอนนี้กำลังมีผลงานละครเรื่องคู่เวรออนแอร์ทางช่องสามเรียกว่าเป็นช่วงกำลังฮอตเลยทีเดียวเพราะละครเรตติ้งดีพุ่งขึ้นเรื่อยๆแต่ในเรื่องดีๆของก๊อตก็มีให้แอบเซ็งอยู่เล็กน้อยเพราะรถคู่ใจคันโปรดถูกชนท้ายกันชนยุบไปเลยนอกจากนี้ก๊อตก็ยังได้เผยอีกว่าก่อนหน้านี้กันชนด้านหน้าเป็นรอยเพราะขับไปเฉี่ยวกับฟุตบาทแต่มาวันนี้โดนชนท้ายซึ่งสิงโตปราชญาเพื่อนนักแสดงด้วยกันได้อัดคลิปพร้อมกับเขียนแคปชั่นถึงก๊อตไว้อย่างฮาว่าแนะนำให้ไปทำบุญเพราะเพื่อนเจอเรื่องปวดหัวในเวลาใกล้เคียงกันและใน ไอ จี Story ของก๊อตก็ได้เผยภาพของรถหรูคันโปรดที่ด้านท้ายบุบยุบไปเล็กๆแต่งานนี้บอกเลยว่าแฟนคลับโฟกัสผิดจุดไปแบบเต็มๆเพราะเจ้าตัวเผยให้เห็นเลขทะเบียนแบบชัดมากๆหนึ่งศูนย์หกหนึ่งก็ไม่รู้ว่าก๊อตจะเสี่ยงโชคหรือเปล่าเพราะถือเป็นการฟาดเคราะห์แต่ที่แน่ๆหลายคนก็พุ่งตัวไปที่แผงลอตเตอรี่กันบ้างแล้วละจ้าขอขอบคุณภาพก๊อต อิทธิพัทธ์ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ